การเจอมัมมี่มันไม่ใช่แค่เจอศพนะคะ แต่มันเหมือนเราได้เจอคนจากอดีต ที่เขากำลังจะเล่าเรื่องชีวิตเล่าความเชื่อของเขาให้เราฟัง
การที่เขาให้ความสำคัญกับการสร้างสุสานใหญ่โตเก็บข้าวของเครื่องใช้แม้กระทั่งมีคัมภีร์นำทางขนาดเนี้ยมันสะท้อนความคิดเรื่องความตายของชาวอียิปต์โบราณยังไงบ้างครับ
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือเขาไม่ได้มองว่าความตายคือจุดจบ
อ๋อ ไม่ใช่จุดจบ
ค่ะ แต่เป็นการเดินทางไปสู่อีกโลกหนึ่งไปสู่ดินแดนอมตะ วิญญาณหรือคาเนี่ยมันยังอยู่ แล้วมันยังต้องการร่างกาย ก็เลยต้องทำมัมมี่เก็บไว้
ครับ
มันยังต้องการบ้าน ก็เลยต้องสร้างสุสานให้ ยังต้องการอาหาร เครื่องใช้ คนรับใช้ เขาก็เลยใส่พวกเนี้ยเข้าไปในสุสานด้วย หรือทำเป็นหุ่นจำลอง อย่างเช่น หุ่นชาววัปติเล็ก ๆ ที่เชื่อว่าจะไปเป็นคนรับใช้ให้ในโลกหน้า
เพราะฉะนั้นสุสานก็เลยไม่ใช่แค่ที่เก็บศพ แต่เป็นเหมือนบ้านนิรันดร์ที่เตรียมทุกอย่างไว้พร้อมเลยสำหรับชีวิตหลังความตาย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เตรียมพร้อมหมดตั้งแต่ของใช้จำเป็นพื้นฐาน ไปจนถึงเครื่องรางของขลัง บทสวดในคัมภีร์ต่างๆ เพื่อให้การเดินทางของวิญญาณมันราบรื่นปลอดภัยไปถึงสวรรค์ให้ได้